สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกแล้วเปิดมาด้วยเจ้าเสี่ยวฟูแม่นอนทางไข่จะอุ๊ยพูดได้ปะเนี่ยพูดได้แหละ <laughs> ถึงแม้ไข่จะไม่ค่อยโตเพราะว่าแมวทั้งมันก็คือไข่เขาจะไม่ค่อยใหญ่นะเฮ้ยอะไรเนี่ยนี่เปิดมาคุยเรื่องไข่แมวแล้ว <laughs> นี่ก็คือแมวกำลังนอนในกรงด้วยความไม่ค่อยสบายเท่าไหร่เพราะว่าอากาศร้อนแต่ก็เปิดพัดลมให้แมวอยู่นะแมวเกิดมาศตวรรษนี้ใช้ชีวิตลำบากนะปรับตัวไม่ค่อยถูกอากาศเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาบ่อยมากคือแมวน่ะนอนแล้วแต่ว่าคนยังไม่นอนเนื่องจากว่าต้องมาซักผ้าและทีนี้เห็นเจ้าชายเย็นนอนทำไมรู้สึกว่านอนเหมือนเราจะไม่รอดเลยไอ้เย็นนอนให้มันดีๆกว่านี้หน่อยได้ไหมร่างกายเจ้าชายเย็นช่วงนี้ค่อนข้างผอมนะแต่เขาก็กินเยอะอยู่แต่ก็ยังผอมก็ค่อนข้างแปลกใจเช่นไหมช่วงแรกๆคือมาเนี่ยอ้วนทุยเชียตัวอ้วนกว่านี้คือผอมตัดภาพมาที่เช้าวันต่อมาโอ้ยช่องแคบขนาดนี้เราก็เข้าไปนอนคืออากาศมันไม่ค่อยคงที่กลัวแมวปรับตัวไม่ได้เหมือนกันเดี๋ยวว่าแต่แมวเลยคนก็กลัวเหมือนกันค่ะกลัวเป็นฮีโตนและอยากจะบอกว่าอยากให้ดูคลิปนี้ให้จบเหมือนจะมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นค่ะก็จะไปดึงตรงนั้นมาตรงนี้ให้รอดก่อนเนาะก็คือพอตกค่ำก็พาแมวเข้ากรงแบบปกติเหมือนทุกวันอันนี้คือยามเย็นที่ต้องเตรียมพื้นที่ให้แมวได้นอนพรุ่งนี้ก็คือการรดน้ำต้นไม้ปกติธรรมดานั่นแหละแต่เพียงแต่ว่าเราต้องรดให้มันชุ่มแล้วก็ลดพื้นที่ที่แมวนอนด้วยเนาะก็คือปกติไม่ได้ลดเวลานี้หรอกแต่ว่าแมวนอนเกรงใจไงก็ต้องได้ลดค่ำทุ่มหนึ่งแล้วเนี่ยเมื่อกี้นี้แล้วก็ตัดภาพมาที่เช้าวันฉันก็ว่าเสียงหลังคาดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเฮ้ยตัวไหนมันเดินเสียงดังอ๋อดีแท้เจ้าเสี่ยวไปวันนี้ชั่งน้ำหนัก6 โลโอ้ยตกใจมากเลยและช่วงหลังๆมานี้ไปกินข้าวค่อนข้างเยอะนะอ่านสังเกตแล้วนี่คือมองรอบทิศรอบทางแล้วเฮ้ยอันนี้หาทางลงหรือเปล่าเนี่ยเราขึ้นทางไหนทำไมเราไม่ลงทางนั้นล่ะโอ้แม่พ่อหนุ่มตัวตั้งเบิกใหญ่เราก็เดินลอดมาที่จริงเดินอ้อมนิดนึงเราก็ไม่ต้องลอดแล้วนะไปดูทรงแล้วน่าจะหาทางลงยังไม่ได้ก็เลยบอกนี่แนะนำแนวทางนี่ลงต้นกล้วยสิลงต้นกล้วยไหมลงต้นกล้วยง่ายมากเลยนะนี่ต้นกล้วยตรงนี้ไม่มองเลยไม่สนใจคำแนะนำของเราโอ้โหเห็นไหมตัวใหญ่เบลอเวลาอ่านและลงทางนี้เป็นไงล่ะไอ้แนะนำก็คือไม่ไปแมวกินใหญ่ใยแมงมุมใยแมงมุมห้องน้ำก็คือเยอะมากแต่ว่าก็ทำไมไม่เอาออกนะคิดเหมือนกันไหม <laughs> เห็นนอนแบบนี้แล้วอดไม่ได้นะมันน่าแกล้งไงเจ้าเสี่ยวก็คือเป็นแมวที่อยู่ด้วยกันมานานน่าจะรู้ไส้รู้พุงกันน่าจะหมดทุกอย่างแล้วแหละมาสิฉันหลบได้อะฉันก็จะเด้แค่ออกมาแค่ฉันก็ยาวเหมือนอะไรดี <laughs> เมื่อก่อนน่ะเล่นหนักกว่านี้จริงนะแต่ว่าเขาเป็นแมวที่มือแรงมากนะทุกคนตีทีนึงคือได้แผลตลอดก็งงเหมือนกันเราเลี้ยงกันหรือว่าเราสู้รบแต่ว่าพวกเรานั้นรักกันจริงๆนะเล่นกับเจ้าเสี่ยวสักแป๊บมีแมวตัวนึงแอบหนีเที่ยวก็คือไปแล้วทีนี้เรียกให้กลับมาก็กลับมาเห็นไหมกลับมาได้ง่ายมากแต่ท่าก็จะแปลกๆหน่อยแต่ประเด็นคือคุณค่ะอยู่ดีๆเหมือนจะมีแมวเพิ่ม4 ตัวประเด็นเลยนะเพื่อนบ้านนะรู้ว่าเราเลี้ยงแมวแต่เขาอาจจะไม่รู้ว่าแมวบ้านเรานั้นผ่านการทำหมันมาทุกตัวเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเขาไม่สามารถสืบทอดสืบพันธุกรรมอะไรให้ใครใดๆได้เป็นแมวที่เพิ่งเกิดตายังไม่ลืมเลยโอกาสรอดนะมันยากมากเลยนะถ้าเกิดมันไม่มีแม่มันเลี้ยงอ่ะเอากลับไปให้แม่มันซึ่งแม่มันไม่ได้ทิ้งหรอกมันแค่ออกไปหากินเนาะอันนี้คือไปคลอดบ้านเพื่อนบ้านนะไม่ใช่บ้านเราเขาก็เอากลับไปไว้ที่เดิมเนาะแต่ไม่แน่ใจว่าอนาคตหน้าเขาจะกลับมาให้เราอีกไหมถามจริงมีใครอยากได้ไหมคะและจากการดูเพศแมวแต่ไม่แน่ใจว่าดูถูกไหมแต่คิดว่ามั่นใจ 90% ตัวนี้ก็คือเป็นผู้หญิงแล้วหางกุดด้วยนะของ rare item เลยที่เหลือ3ตัวเรียงกันก็น่าจะเป็นผู้ชายไอตัวขาวน้ำตาลเหมือนเจ้าเสือเลยเนาะเป็นยังไงคอยมาอัปเดตอีกดีแต่ตอนนี้ตัดภาพมาที่แมวโตโตบรรยากาศส้มมันร้อนจัดเนาะวันนี้ลาไปกับพวกเขาก็แล้วกันนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye อันนี้ก็นั่งทุลักทุเลเหลือเกินจะง่ายไม่ง่าย